สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในงานอสมนะครับกับผมแม็กธนภัทรนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของฌกสอสมกันบ้างครับหลังจากที่ไม่เคยพูดถึงเรื่องของฌกสอสมมานานเลยนะครับเนื่องจากมีพี่น้องอสมของเรานะครับได้สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของฌกสอสมมานะครับวันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราก็ไปฟังกันเลยครับ เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับนะครับวันนี้นะครับก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องของฌกสอสมนะครับที่มีพี่น้องอสมของเราได้สอบถามเข้ามานะครับและก็ส่วนใหญ่นะครับเรื่องที่เขาสอบถามเข้ามาก็จะเป็นเกี่ยวกับ การ หัก ไม่ได้นะครับหรือ ไม่มีการหักจากฌกสอสมนะครับแล้วก็ ไม่ได้เติมเงินนะครับไม่ได้เอาเงินเข้าบัญชีเอาไว้แล้วก็ฌกสอสมไม่สามารถหักได้จะ โดนตัดสิทธิ์หรือยังอะไรประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นในกรณีแบบนี้เนาะต่างวาระต่างกรรมกันไปนะครับว่าใครจะมีปัญหาตรงไหนแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการหัก ของฌกสอสมนี่แหละที่ เขา ไม่สามารถ ได้หักหรือฌกสไม่สามารถหักได้อะไรประมาณนี้เลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเคสของ คู่สมรสนะครับเนาะคู่สมรสจะมีเรื่องกรณีพวกนี้เยอะแล้วก็จะมีคนสอบถามนะครับพี่น้องอสมของเราสอบถามมาว่าไม่ได้หัก ค่าสมาชิกฌกสอสมมา3เดือนแล้วจะโดนตัดสิทธิ์อะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็ในส่วนของอสมใหม่ ที่เพิ่งได้ทำการ สมัครสมาชิกฌกสอสมนะครับก็มีสอบถามเข้ามาเหมือนกันว่า ไม่ได้หักนะครับฌกสอสม ไม่ได้หัก เขา จะมีผลอะไรไหมและทำไมถึงไม่หักนะครับวันนี้ก็จะมีคำตอบมาให้นะอย่างแรกนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึง ของอสมใหม่ก่อนนะครับสำหรับอสมใหม่นะครับที่เพิ่งสมัครฌกสอสมนะผมบอกได้เลยนะครับอย่างของผมนะครับส่วนตัวของผมเลยจากประสบการณ์ผมนะ3เดือนนะครับ3เดือนถึงจะหัก ครั้งแรกนะครับ ของผมนะ ไม่รู้นะตอนนี้ระบบจะหัก1เดือนเลยหรือเปล่านะผมว่าแต่น่าจะไม่ใช่น่าจะ 2-3 เดือนถึงจะมีการหักนะครับนะของผมนี่3เดือน ถึงจะหัก นะ ถึงจะมีการหัก ค่าสมาชิกฌกสอสมเดือนแรกนะพอดีว่ามีพี่น้องอสมสอบถามมานะครับอสมใหม่ว่าเพิ่งได้สมัครเดือนหนึ่ง นะเพิ่งได้สมัครได้ไปได้เดือนเดียวแล้วก็ ไม่เห็นมีการหักค่าสมาชิกฌกสอสมสรุปแล้ว เขาจะต้องทำยังไงอะไรยังไงนะครับอย่างแรก ที่จะต้องทำนะครับก็คือการเข้าไปตรวจสอบ การเป็นสมาชิก ฌกสอสมของเราในเว็บไซต์นะครับของฌกสอสมเดี๋ยวเข้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาบอกนะเดี๋ยวจะมาบอกรวบทีเดียวเลยเพราะว่าทุกปัญหานะครับเราจะต้องเช็คสิทธิ์ นะครับว่าเราเป็น สมาชิกของฌกสอสมหรือเปล่าเรามีรายชื่ออยู่หรือเปล่าเราถึงจะรู้ผลลัพธ์ทั้งหมดได้นะครับเดี๋ยววิธีบอกจะ บอกตอนหลังทีเดียวเลยนะสำหรับคนที่เพิ่งทำใหม่อย่างผมบอกนะครับอย่าเพิ่งกังวลใจเลยนะอย่าเพิ่งกังวลใจอะไรในการที่เพิ่งเดือนแรกแล้วเขาไม่ได้หัก เราอาจจะยังไม่มีชื่ออยู่ในนั้นก็ได้นะเดี๋ยวเรารอเช็คกันนะครับ แล้วก็อย่างที่สอง ก็จะเป็นในส่วนของ อย่างที่บอกส่วนใหญ่คือคู่สมรสนะครับที่มีปัญหา คู่สมรสที่มีปัญหา ในการ หักค่าสมาชิกฌกสอสม เพราะอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่ คู่สมรส ไม่ได้เอาเงินเข้าไว้ในบัญชีนะครับทางฌกสอสมเขาก็หักไม่ได้นะแล้วพอเลยไปถึง3เดือนจะเข้าเดือนที่4นะครับเข้าเดือนที่3เข้าไปแล้ว ก็เลยมีความวิตกกังวลว่า สิทธิ์ นะครับในการเป็นสมาชิกฌกสอสมยังคงอยู่หรือเปล่านะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็เหมือนเคสแรกเราก็จะต้องเข้าไปดู ว่ารายชื่อเรายังมีชื่อเป็นสมาชิกอสมอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะบอกเหมือนกันทีเดียวนะการเข้าไป แล้วก็อีกหนึ่งอย่าง ก็คือ อันนี้จะเป็นทั้งทางของ คู่สมรสด้วยนะครับบางคน แล้วก็อสมมีเงินอยู่ในบัญชีพร้อมให้หักแต่ไม่สามารถหักได้ นะครับแต่ไม่สามารถหักได้ จะต้องทำยังไงจะแก้ไขยังไงลักษณะแบบไหนนะครับ อันนี้นะเรื่องแรกผ่านไปแล้วนะครับเรื่องแรกก็คือเดี๋ยวรอเช็คชื่อนะครับเดี๋ยวรอดูเข้าพิธีเข้าไปเช็คชื่อ อย่างที่สอง ก็ ต้องรอดูเข้าเช็คชื่อก่อนนะแต่ถ้าเช็คชื่ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมีชื่อยังมีชื่ออยู่ในระบบอยู่เขายังไม่ตัดก็เอาเงินเข้าไปในระบบซะเข้าไปในบัญชีซะถ้ายังไม่ได้หัก3เดือนก็เอาเข้าไว้เลยทั้ง3เดือนไปดูยอดย้อนหลังมานะครับว่า มันมีอยู่ว่า เราจะต้องจ่ายเท่าไหร่และมีรายชื่อที่เขาหักไม่ได้ด้วยนะเดี๋ยวมัน มีรายชื่อที่เขาหักไม่ได้เราสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์นั่นแหละนะครับเราสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์หมดเลยนะว่า ตกลงแล้วเราจะเข้าไปเช็คตรงไหนว่าเราติดค้างอยู่เท่าไหร่นะครับเราสามารถเข้าได้เลยนะประมาณนี้นะครับ ส่วนของคนที่ มีเงินอยู่ในบัญชีแต่หักไม่ได้ อันนี้ ผมอยากให้ เช็คอย่างแรกก็คือในส่วนของ ใบมอบอำนาจ นะครับใบมอบอำนาจคือการ อนุญาตให้ทางฌกสอสม หักเงินได้โดยอัตโนมัติ จากบัญชีเรา ตรงนี้นะครับใบตรงนี้ ไปถึงทาง ธนาคารธกส.หรือเปล่านะ ถ้าใครหักไม่ได้นะครับถ้าใครหักไม่ได้ ก็ไปขอ ใบจากทางรพสตนะครับเพื่อเซ็นใหม่นะเพื่อเซ็น ใหม่เพื่อให้เรานะ ยอมรับในการ หักของฌกสอสมโดยอัตโนมัตินะครับให้ทาง หัวหน้านะครับหรือผอ.รพสตเซ็นแล้วก็มีพยานเซ็น1คนนะครับก็คือเจ้าหน้าที่ข้างในรพสตหรือ ประธานอสมก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประธานอสมเนาะที่เขาจะเซ็นให้นะแล้วก็ตัวเราที่จะเซ็นรับทราบแล้วก็ลองไปยื่นที่ธกส.ดูนะครับ เอกสารตัวนี้อาจจะยังส่งไม่ถึงก็ได้นะลองเดินเข้าไปแล้วไปสอบถามทางธกส.ดู บอกเขาเลยว่าพอดีว่า ทางฌกสสมไม่สามารถหักบัญชีได้ก็เลย เอาใบเนี้ย มาให้เขา นะครับเซ็นรับทราบเรียบร้อยใบเพื่อขออนุญาตให้ทางฌกสสม หักบัญชีเราโดยอัตโนมัตินะครับเขาจะได้ทำเรื่องและหักเงินเราได้ตามนั้นนะครับสำหรับคนที่มีเงิน อยู่ในบัญชีครบเรียบร้อยแต่ไม่สามารถหักได้นะก็ลอง เข้าไปติดต่อที่ธกส.ดูนะครับแล้วก็เอาใบนี้ ไปดูนะเราเขียน ยอมรับนะครับ ในการหักของฌกสสมแล้วก็เซ็นรับทราบแล้วก็2คนคือประธานอสม หมู่บ้านเราแล้วก็ผอ.รพสตหรือหัวหน้ารพสตนั่นแหละเซ็นรับทราบไปอีกทีนะสำหรับตรงนี้ส่วนของ คนที่ ไม่ได้เอาเงินนะครับใส่ไว้ ในฌกสในบัญชีธกส แล้วฌกสสมไม่สามารถหักได้แล้วก็ ของ ผู้ที่สมัครใหม่นะครับ1เดือนก็แล้ว2เดือนก็แล้วก็ยังไม่ได้หัก จะต้องทำยังไงถึง จะรู้ว่าเรายังเป็นชื่อในสมาชิก อยู่หรือยังสำหรับคนใหม่นะมีชื่อในสมาชิกฌกสหรือยังสำหรับคนใหม่แล้วคนที่เก่าเป็น มีชื่อเก่าอยู่ชื่อยังอยู่หรือเปล่า สำหรับนะครับการดูก็คือให้เราเปิดไปที่ Google นะครับเปิดไปที่ Google แล้วก็ พิมพ์คำว่าฌกสสมนะครับ แล้วก็ให้มันจะขึ้นมาให้ว่าฌกสอสม.com เช็คสิทธิ์ให้เรากดเข้าไปตรงนั้นเลยนะครับกดเข้ามานะครับ พอกด เข้ามาในหน้าฌกสสมนะครับมันก็จะมี เว็บหน้าเว็บนะครับว่าฌกสอสมตรวจสอบสถานะการเป็นสมาชิก สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ ก็ให้กดเข้าไปตรงนี้ นะครับได้เลยนะ พอกดเข้ามาตรงนี้นะครับมันก็จะมีให้เรากรอกนะครับเลขประจำตัวประชาชนของเราเพื่อตรวจสอบสถานะการเป็นสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับ ใส่เลขรหัสประจำตัวประชาชนแล้วก็กดค้นหานะครับถ้ามันมีนะครับรายชื่อของเราอยู่ มันก็จะขึ้นรายชื่อ ให้เรา ว่า เราเป็น สมาชิก นะครับฌกสอสมเลขสมาชิกอะไรนะครับแต่ถ้ายังไม่มีรายชื่อสำหรับอสมใหม่ถ้ายังไม่มีรายชื่อ มันก็จะขึ้นว่าเรายังไม่มีรายชื่อนะครับส่วนของใครที่มีรายชื่อโดนตัดสิทธิ์แล้วก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับว่า เราโดนตัดสิทธิ์เราไม่มีรายชื่อแล้วนะ ส่วนคนที่ยังมีรายชื่ออยู่ก็เอาเงินใส่ไป ให้มันครบนะครับให้มันครบให้มันได้นะจะ ได้ไม่ โดนตัดสิทธิ์นะครับจะได้ไม่โดนตัดสิทธิ์จากสมาชิกฌกสอสมนะครับ แล้วก็ในส่วน ของคนอื่นที่ อยากรู้ว่าคงค้างเท่าไหร่ต้องหักเท่าไหร่ก็ไปหาดูนะครับ พอเข้าไป ตรงที่ฌกสสม.com เช็คสิทธิ์แล้วนะครับก็เลื่อนดูก็ได้นะเข้าไปตรงที่ เว็บฌกสสม พอเข้าไปหน้าเว็บนะครับมันก็จะมีขึ้นข้อมูลต่างๆนะครับเมนูต่างๆให้เราเลือกดูว่านู่นนี่นั่นอะไรต่างๆแบบนี้นะครับ มันก็สามารถให้เรา ค้นหา ได้นะว่ารายชื่อของใครที่ยังคงค้างที่มีหักไม่ได้ ครับนู่นนี่นั่นต่อนะครับรวมถึงเบอร์โทรติดต่อนะ ก็ แต่เบอร์โทรติดต่ออย่างที่ผมบอกไปนะ มันอาจจะติดต่อยากหน่อยนะครับส่วนในช่องทางการติดต่อนะครับถ้าเราเกิดมีปัญหาจริงๆแล้วเราอยากติดต่อนะครับ ผมแนะนำ ให้เข้าไปติดต่อที่รพสตนะครับให้เขา ช่วยติดต่อไปที่สสอหรือสสจนะครับเพราะว่าในแต่ละภาคนะครับเขาจะมีลาย ของฌกสอสมนี้อยู่นะครับในส่วนของภาค นะครับในส่วนของสสอจะมีหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า เจ้าหน้าที่ของสสอกับสสจน่ะน่าจะมี อยู่เป็นอยู่ในกลุ่มนั้นนะครับบางรพสตก็มีเจ้าหน้าที่มีชื่ออยู่ในรายกลุ่มนั้นนะครับ การโทรจะติดต่อยาก ต้องติดต่อในรายกลุ่มภาคเท่านั้นนะครับให้ถ้าของใครนะรพสตใคร เจ้าหน้าที่ไม่มีชื่ออยู่ในรายกลุ่มนั้นก็ ให้เจ้าหน้าที่ติดต่อไปทางสสอหรือสสจดูนะครับช่วยติดต่อ บอก ปัญหาข้อมูลที่เราจะต้องรับทราบนะครับไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของเอกสารต่างๆอะไรต่างๆที่เรายังขาดตกบกพร่องนะครับหรือที่เรามีปัญหาตรงนี้เราอยากรู้ตรงนี้ อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยปัญหาที่เราผมบอกไปเนี่ยอยากรู้ก็ให้ทางรพสตติดต่อไปที่สสอหรือสสจให้นะครับเพราะว่าเขามีไลน์กลุ่มภาคของเขานะ ปัญหาต่างๆเขาจะลงไปในไลน์กลุ่มภาคก็จะมีแอดมิน ตรงส่วนกลางเข้ามาดูในไลน์กลุ่มภาคแล้วเขาก็จะเอาปัญหาตรงนี้ไปจัดการแก้ไขให้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ ปัญหาต่างๆที่เราจะต้องแก้ไขนะผมก็นำมาบอกให้ประมาณนี้แล้วนะครับก็ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ก่อนจะจากก็ทิ้งทวนนะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสมนะครับ โดยเฉพาะทางภาคเหนือ นะครับ ที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับ น้ำท่วมนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ กับพี่น้องอสม ทุกพื้นที่ด้วยนะที่โดนประสบภัยน้ำท่วมนะส่วนตัวผม นะครับส่วนตัวผม วันอาทิตย์ที่25นี้นะครับวันอาทิตย์ที่25สิงหานี้ผมก็จะไปบริจาคนะครับน้ำดื่มนะในส่วนของชื่อของบริษัทนะครับของที่ผมทำงานอยู่นะครับในส่วนของชื่อของบริษัทนิคคาเลนนะครับ แอนด์ทรานสปอร์ตนะครับเป็นบริษัทรถเช่านะอันนี้ผม ขอ แนะนำด้วยเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการรถเช่าหารถเช่านะครับให้นึกถึง บริษัทนิคคาเลน ได้เลยนะครับจะมีหลายๆพื้นที่นะครับทางภาคอีสานภาคใต้ภาคกลางนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือนะครับใครที่ ต้องการมาเที่ยวภาคเหนือนะครับ ในส่วนภาคเหนือทางเชียงรายและพะเยานะครับของเรามีให้นะครับมีให้แน่นอนนะครับสำหรับพี่น้องอสมทางเทิงนะครับเดี๋ยววันที่25สิงหาเราเจอกันนะครับผมจะไปแจกน้ำแล้วก็ รวมถึงมาม่าด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันที่บขส.เทิงนะครับก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์พี่น้องอสมนะครับก็อย่าลืมครับกดไลค์เป็นกำลังใจกับผมหน่อยนะครับและที่สำคัญนะครับกดแชร์ให้กับพี่น้องอสมของเรารู้รับทราบเลยครับและที่สำคัญที่สุดนะครับใครกดไลค์ให้แล้วกดแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe หรือกดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ